สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า แม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้ามื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมจ้า เอาสาระดีๆมาเว้าสู่กันฟังจ้าเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในการเฮ็ดเกษตรสำหรับผู้รักการปลูกสำหรับผู้ รักในการเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ มีเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาเว้าสู่กันฟังจ้า มื้อนี้สิเว้าถึงหน่อกล้วยจ้าหน่อกล้วย อันนี้คือแปลงนี้เอาหน่อกล้วยใส่จ้าแปลงนี้เพิ่งเฮ็ดแล้วจ้าพี่น้องเพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อนี้ เฮ็ดจากกระเบื้องจ้ากระเบื้องปูพื้น ที่เหลือจากเฮ็ดห้องน้ำก็เลยเอามาเฮ็ด ดีกว่าสิถิ่มไว้ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ กับก้อนอิฐเก่าไปหาเก็บมาทั่วทีปพี่น้องเฮ็ดแบบรีไซเคิลเฮ็ดแบบประหยัดเฮ็ดแบบ พอเพียงจ้าพี่น้องมีหยังเอาอันนั้นจ้าพี่น้องบ่ได้เน้นหรูหราปานใดจ้าพี่น้องแต่ว่าอยู่กับไอเดียของเราจ้าพี่น้องถ้าเราก็ออกออกไอเดียได้ดีก็ก็ดูดีแล้วก็อีกอย่างก็ได้ประโยชน์ในพื้นที่หลากหลายจ้าพี่น้อง ปลูกได้หลายอย่าง มื้อนี้สิเว้าถึงหน่อกล้วยจ้า หน่อกล้วยเขาก็มีข้อดีหนึ่งคือเขามีจุลินทรีย์ในตัวจ้าพี่น้องนี่เขามีจุลินทรีย์ในตัวแล้วเรามาฟันลงนี่แล้วอีกอย่าง เขาสิเก็บความชื้นได้ดีเขาสิเฮ็ดให้ดินเย็นเขาสิเก็บความชื้นได้ดีสิมีความเย็นจ้าพี่น้องสิมีความเย็นในตัวแต่ว่าการที่สิเฮาก่อนเฮาสิปลูกผักก่อนเฮาสิปลูกดินก็เฮ็ดคือกันกับ กับหญ้าคือเก่าเด้อจ้าเด้อเฮ็ดคือกันกับเอาหญ้าลงนั่นล่ะ คือถมดินก่อนจ้าพี่น้อง เฮาถมดินก่อนเอาดินเข้าก่อนจ้าเอาดินเข้าก่อนแล้วเฮาค่อยเอาแกบใส่แล้วก็เอาดินใส่เทิงอีกแล้วก็เอาฝุ่นขี้งัวขี้ควายขี้ไก่แล้วแต่เฮามีนั่นล่ะคลุกเคล้าข้างบนแล้วก็ปลูกไปเลยจ้า ง่ายๆจ้าพี่น้อง งามจ้างาม รอบนี้อาจสิบ่งามปานใดเพราะว่าเฮ็ดจุลินเฮ็ดไอ้เฮ็ดอินทรีย์นี่ต้องใจเย็นๆจ้าพี่น้องเย็นให้พอรอให้เป็นเฮ็ดอินทรีย์เราต้องใจเย็นผักเรางามช้าจ้าแต่ว่างามชัวร์แน่นอนจ้ารอบสองแฮ่งงามจ้าพี่น้องรอบแรกก็อาจจะบ่ปานใดก็สิอาศัยเรานำน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างน้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมักแหนแดงถ้าเรามีหยังก็เอาอันนั้นล่ะจ้าพี่น้องใส่เข้าไปจ้าใส่เข้าไปนำหมดให้เขานำ ซอยบำรุงเขาซอยเขาอีกทางหนึ่งเพราะว่า กว่าสารพวกนี้กว่าเศษพืชเศษผักพวกนี้เขาสิย่อยสลายเป็นปุ๋ยก็ คงใช้เวลาประมาณเป็นเดือนเนาะพี่น้องเนาะเป็นเดือนเดือนกว่าเนาะ เราก็ต้องใช้ อย่างอื่นเสริมใช้นมสดใช้ไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปุ๋ยสูตรเร่งด่วนเราเฮ็ดเอาก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดไปจ้า น้ำหมัก น้ำซาวข้าวเราก็ได้จ้าเอามาลดหลายอย่างหลายแนวจ้า เฮ็ดตามเรามีคืออินทรีย์นี่เราได้อันใดเราเอามาใส่เลยจ้าพี่น้อง บ่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์จ้าบ่ต้องไปวิชาการอิหยังมากมายดอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขี้เถ้าไฟเด้อจ้าเด้อนี่ ขี้เถ้าไฟแปลงนี้จะใส่ขี้เถ้าไฟ ขี้เถ้าไฟก็คือขี้เถ้าที่เราเขี่ยออกจากเตามีเศษไม้เศษ เศษฟืนเศษถ่านเศษหยังก็คือเอามาใส่เลยจ้า เอามาใส่เลยบ่ต้องย้านว่าเขารกดอกจ้า นี่เห็นบ่พี่น้องเอามาใส่เพื่อป้องกันหนอน ป้องกันแมลง ป้องกันโรคได้ระดับหนึ่งเด้อจ้าเด้อ คันเรามีก็อย่าถิ้มจ้า อันนี้มีก็เลยเอามาใส่จ้า ปกติแล้วคันแม่นมีก็อยากใส่ทุกแปลงทุกแปลงพู้นล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีจ้า หาได้ส่ำนี้ก็ใส่ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เฮ็ดแบบพอเพียงจ้า เฮ็ดแบบพอเพียงหาได้ หาหยังได้ก็เอาอันนั้นล่ะมาใส่ หาหยังได้ก็เอาอันนั้นล่ะมาเฮ็ดพี่น้อง <laughs> เฮ็ดง่ายง่ายจ้า บ่ได้วิชาการบ่ได้อิหยังมากมาย อันนี้แปลงนี้ใส่สลัดจ้าพี่น้อง ใส่สลัดแล้วจ้า ใส่สลัดแก้วจ้า สลัดแก้วสลัดห่อ ตัวนี้จะเป็นคะน้าเห็ดหอม อันนี้จะเป็นผักแขวเลื่อยจ้า ผักไอ้ใบแขวเลื่อยคือไอ้ผักหอมเปรย์บ้านเรานี่ล่ะจ้า ผู้ใดมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ดัดแปลงเฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดไว้หน้าบ้าน เป็นสวนหย่อมๆไว้หน้าบ้าน ผู้สิปลูกดอกไม้หรือว่าสิปลูกผักก็แล้วแต่ แต่ว่าช่วงนี้ก็อยากให้ปลูกผักกิน เพราะว่ามันปลูกง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ปลูกผักมันปลูกง่ายจ้าพี่น้อง ปลูกผักปลูกง่าย ปลูกผักไว้กินนำจ้า ปลูกดอกไม้นำ พอได้เบิ่งได้แยงจ้าพี่น้อง มันเป็นความสุข เป็นธรรมชาติบำบัด เคล็ดลับดีๆก็มีแค่นี้ล่ะจ้าพี่น้อง บ่ได้อิหยังมากมายดอกจ้า บ่ได้มีเคล็ดลับอิหยังมากมายดอก เฮ็ดผักให้งามเราก็อยู่กับขั้นตอนการปรุงดินขั้นตอนแรกนี่ล่ะจ้าพี่น้องนี่ อยู่กับขั้นตอนตัวนี้ล่ะจ้า เราสิเฮ็ดจั่งใดให้ผักเรางาม ตัวนี้ว่าสิปลูกแตงนำจ้า ปลูกแตงขึ้นนำก็เลยเฮ็ดค้างใส่จ้าพี่น้อง เฮ็ดซุ้มใส่ เพราะว่าสิปลูกแตงจ้า สิเอาแตงใส่นำ ปรับประยุกต์ใช้เอาจ้าพี่น้อง พื้นที่เล็กๆน้อยๆ เฮ็ดแปลงไปตามสถานที่จ้า <laughs> สถานที่แบบใดเราก็เฮ็ดแปลงรูปแบบไปตามสถานที่เรานั่นล่ะ ก็สิได้ไอเดียมันสิออกมาเองดอกจ้า <laughs> เราเฮ็ดแปลงแรกแปลงสองแปลงสามไอเดียมันสิออกมาเองดอกพี่น้อง เบิ่งเอาไปเป็นไอเดียก็ได้เด้อจ้าเด้อ มีก้อนอิฐมีเศษกระเบื้องเก่ามีไม้ไผ่มีหยังก็เอาไปเฮ็ดจ้า เขาอยู่ได้โดนอยู่เด้อจ้า ไม้ไผ่นี่อยู่ได้สองปีอยู่จ้าพี่น้อง อยู่ได้สองปีอยู่ มันผุมันพังเราก็เสริมก็แต่งก็เสริมก็ซ่อมก็แซมไปก็ได้ดอกจ้า เฮ็ดแบบพอเพียงจ้าพี่น้อง อยู่นี่สิเฮ็ดแบบพอเพียง บ่ได้เน้นของมีราคามาใช้จ้า เฮ็ดแบบวัสดุ หาที่หาได้ในท้องถิ่นเรานี่ล่ะ ในรั้วในสวนเรานี่ล่ะ ประหยัดพอเพียง อินทรีย์ เฮาก็ปลอดภัย ผู้กินก็ปลอดภัยจ้าเฮ็ดไว้จั่งซี้ก็ได้ขายเดะจ้ากินบ่ทันดอกจ้าตั้งแต่เดินน้อยน้อยส่ำนี้เอาเจาะแอะแจ๊ะนี่ก็กินบ่ทันดอกจ้าพี่น้อง <laughs> กินบ่ทันก็ได้เก็บได้ขายไปนำคือเก่านั่นล่ะเทิงได้เบิ่งได้ชมเฮ็ดไว้โชว์เฮ็ดไว้ชมแล้วก็ได้ขายพร้อมได้กินพร้อมจ้าพี่น้อง กินอาหารปลอดภัยจ้าปลูกเองกินเองจ้าพี่น้องเฮ็ดเอง คลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะสุดท้ายก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เขามาติดตามในช่องของแม่ลำไพจ้า ช่องทำเกษตรคนรักเกษตรจ้าพี่น้องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้า พี่น้องป้องปายคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะสวัสดีค่ะ